กิโลเนี่ย
โอ้โห เสียงดีจริงอะไรจริง
มา
แต่ประโยคเมื่อกี้ปุ๊บได้ยินประโยคแรกเลย
ว่า
แนนหายไปกี่โลเนี่ย
ประเด็นคือเมื่อกี้คุยกันไม่ได้ฟังเพลงเลย
ช่วยฟังนิดนึง
เสียงดีจริงอะไรจริงไม่ได้ฟังเลย
ฟังหลายรอบแล้ว
ฟังก่อนแล้วเรียบร้อย
ทำการบ้าน
ใจใจก็พอ
จริงเหรอ
ก็พูดไป
เพราะหัวข้อเราก็มาจากเพลงเพลงนี้
ครับ
ของสองหนุ่มนะคะ แดน-วรเวชและพี่เอ๊ะ-ละอองฟองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คอมบังว่า
พูดไทยได้ไหมอ่ะ
ผู้ดามแทบพูดไม่ได้
ต้องแบบ
พูดไทยไม่ได้
คิวชูพูดไทยได้ไหม
อ่ะทุกคนครับย้ายคอมออกไปนะครับพี่เอบอกแล้วว่าคอมบ้างว่า
โอ้
ยกคอมออกไป
โอ้โหมุกนี้
เรียบร้อย
พัฒนา
แย่แย่
เราจำได้ว่านายสำเร็จแล้ว
พี่เอบอกว่านี่พัฒนาดีใจด้วยพี่ดีใจ
ขอบคุณครับพี่ดีใจมาก
แล้วเขาบอกนายทำสำเร็จแล้ว การเวลาทำให้น้องเปลี่ยนไป
ช่วยได้
กลับมาเจอกันอีกครั้งแต่ครั้งนี้มีเหตุ เพราะว่าเขาสองคนนี่โอ้ไปแบบว่าใช้ชีวิตกันมาเราเห็นตามภาพข่าว
ครับ
ที่เกาะคิวชูที่ญี่ปุ่น
ครับ
ที่มาที่ไปยังไงและโปรเจกต์มันคืออะไรยังไงบ้างเล่าให้เราฟังนิดนึง
เริ่มต้นนะฮะก็ครับเริ่มจากประเทศไทยนะครับก็ประเทศญี่ปุ่นก็ประเทศคนไทยอยากไปทุกคนแหละ
ค่ะ ค่ะ
ชอบนะครับรักมากนะครับญี่ปุ่นก็ชอบประเทศไทยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยกับโครงการของ Connect Japan ซึ่งเป็นโครงการแคมเปญไทยญี่ปุ่นสัมพันธ์กัน
อืม
ก็จะเลือกคนไทยสองคนครับ ไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น
โอ้โห แล้วทำไมเขาเลือกพี่
30 วัน
น่ะ
นี่เอาพี่แดนก่อนเดี๋ยวพี่แดนเพราะอะไรครับ เตือน
แดนชอบสาวญี่ปุ่น
เตือนหน่อยคุณเตือน
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องหน้าตาเป็นหลัก
อะไร
ใช่
ไว้เปล่า
ไว้ด้วย เป็นเรื่องนี้ครับ เราเป็นนักแสดง
ค่ะ
เป็นนักร้อง
อืม
แล้วก็เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดว่าอย่างน้อยถ้าเวลาเราไปเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะมีแบบแฟนคลับของแดน-วรเวชที่มีอยู่ทั่วโลก
นี่ไฮโซวนไววนไววนไว
เฝ้าติดตามเราอยู่
อ๋อ มีศักยะพูดง่าย
ศักยะนิดนึงแล้วก็
ศักยะ
แล้วก็เวลาเราเป็นเขาเรียกผู้กำกับเนี่ยครับเราก็สามารถถ่ายทอดในมุมมองต่างๆ
ค่ะ
ของทางญี่ปุ่นมาให้คนไทยได้รับรู้ได้ด้วย
อืม
แต่ว่าประเด็นของคุณแดน-วรเวชเนี่ย
ค่ะ
เขา
ของคุณละค่ะ
ของคุณละ
คือพี่นี่แหละครับ
ของฉัน
ครับผม
นะครับ ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นเลย แล้วต้องหวังพึ่งคุณทูตแล้วล่ะ
คุณทูต
อ่าฮะ
พี่เอไม่สงสัยไง
ไม่สงสัยครับเพราะเราเป็นทูตคังโคไทชิ
คังโคไทชิ
เป็นทูตนางาซากิซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในเกาะคิวชูเหมือนกัน
อ๋อ
ในฐานะที่เราแบบเป็นกูรู
ค่ะ
อ่าฮะ
รู้ตันรู้จริงไม่รู้นะรู้จริงรู้ปลอมหรือเปล่าไม่รู้
รู้ทุกเรื่อง
ใช่ครับถือว่าสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้
ค่ะ
พอจะนำอะไรมาให้กับคนไทยได้เห็นได้
เออ
เราสองคนก็เลยถูกมาปะกัน
ค่ะ
ระหว่างบอยแบนด์ระดับตำนานของประเทศไทย
โอ้โห
กับศิลปินอินดี้ที่อยู่ในวงการมา 20 ปี
นี่โอ้ยผมชอบคำ
ไหม
เครดิตชอบเครดิตเขาอะ
ครับคือเรื่องการขายของต้องปล่อยเขา ครับพี่เอเขาเป็นเซลล์วง
เซลล์ประจำวงครับ
ครับผมอะไรที่ดูไม่มีอะไรเขาทำให้มีอะไรได้แต่ว่าบางครั้งในการพูดของเขาก็เราก็อายนิดนึงเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันโอเคมันโอเค
ครับ ใช่ซึ่งมันใหญ่มันดูใหญ่เพราะมันคือความจริง
มันใหญ่มันใหญ่มันดูใหญ่ แล้วไปทำอะไรบ้างอะคะไปมาแล้วเรียบร้อย
ไปมา
ครับ
30 วัน
แล้ว 30 วัน
30 วันกับเงินเนี่ยครับ999 เยน
ใช่
มันเป็นกี่บาท
คุณอยู่กันได้ยังไงดีกว่า
300 บาท
300 บาท
300 บาทครับ
ซื้อน้ำไม่ซื้อบะหมี่ยังไม่ได้เลยนะ
ครับ จริงๆคือมื้อหนึ่งยังไม่อิ่มอ่ะ
เออ พี่ได้เงินเท่า
คือสิ่ง
จริง
นี้จริงๆเหรอได้เงินเท่านี้จริง
ที่เขาให้เราไปนะครับคือว่าให้เราสองคนทำงานกัน
ค่ะ ค่ะ
ๆฮะ
อ่ะคุณไปทำอาหารเลี้ยงชีพคุณละกันแต่ว่าเรามองว่าเราเป็นศิลปินทั้งคู่นักดนตรี
เหรอ ค่ะ
อืม
เราก็
อืม
อ่าฮะ
ว่าอ่ะเราทำเพลงไปดีกว่า
เอ
เอ
ไปร้องเพลงเปิด
อ
อมีของมีของ
ดูดีไหมดูดีไหม
ใช่ใช่
ไปขายซีดีนะครับแล้วก็เปิดหมวกเล่นตีตามถนนหนทางนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนะเล่นตามถนนนี่แหละ
อ่า
อ่าฮะ
วันแรกไปถึงปุ๊บ
ค่ะ
อ่าอ่า
ไปร้องเพลงแล้วมันมีใครฟังอะครับ
ยังไงอะ <laughs> จริงเหรอ
ไม่มีใครฟังมันก็จะวิงวิงหน่อย
เหรอ
ใช่
เป็นเพลงอะไรหรือเพลงญี่ปุ่น
ไม่รู้จักเราเลย เพลงตอนแรกร้องญี่ปุ่นไม่ได้ครับ
เพลง
ค่ะ
ครับ
ก็ร้องเพลงไทยก่อนแต่เตรียมเพลงญี่ปุ่นไปนะ
ซ้อมอย่างดีแต่ว่าจะไม่ได้เลยเนื้อ
แต่ว่า จะไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
คือลำพังอ่ะความสามารถของเราในการจำเนื้อภาษาไทยก็ยับเยินอยู่แล้วยับเยินอยู่แล้วนะฮะผิด
ครับ
เออเออ
ทุกคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
แล้ว
นะครับอันนี้ญี่ปุ่นด้วย
หนักเลย
เตรียมไปแต่ยังร้องไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ครับ
ฉันชอบคำนี้แต่เราเตรียมแต่เราเตรียม
แต่เตรียมเป๊ะเลย
อ่า
เออ
นะครับ
ร้องเพลงไทย
ร้องเพลงไทยครับ
ก็เลยอาอ้อย
อ่าฮะ
แล้วก็ช่วงแรกนะครับ
อาอ้อย ค่ะ
อ่าฮะ
จำทั้งเพลงไม่ได้ด้วย
อ่า
ร้องครึ่งเพลง
อ่า
ไปขึ้นเพลง
อ๋อ
เป็นโชว์ที่สั้นมากครับ
เออเออ
ครับ
เป็นท่อน
รึบไปสักวัน2 นาที
ค่ะ
ๆใช่
อ่าฮะ
ปิดโชว์
อะไร
โชว์เร็วๆมากออกบ่อย
เดี๋ยวนะฮะ 2 นาทีจบโชว์แล้วนั่น
ท้องไส้ปั่นป่วน
intro หรืออะไรครับ
ครับแต่ว่าออกบ่อยโชว์บ่อยนิดนึงวันหนึ่งประมาณ
อ๋
เออ
20 รอบ
อ
ครับผม
นี่แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้ว
ครับ
สนุกครับ
อ่า
แต่เราฟังเขาเปิดคอนเสิร์ตปุ๊บเราท้องไส้ปั่นป่วนเราต้องพบแพทย์นิดนึงนี้
สนุก
พาไปเลยครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงพาไปพบ
ลุยเลย
เชิญครับเชิญ
แพทย์
ลุยเลย
ครับพบแพทย์
กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของ COOLfahrenheit Society นะฮะวันนี้เรามีแขกรับเชิญครับตอนที่บอกไปพี่เอ๊ะแล้วก็พี่แดนนะครับวันนี้
ใช่แล้ววันนี้เขามาพูดถึงเรื่องราวของการที่เขาไปแบบเรียลิตี้ใช้ชีวิตด้วยจุดเริ่มต้น 999 เยนกับ
ครับ
30 วันในญี่ปุ่น
นี
ซึ่ง่ไอ้เรียลิตี้ที่ไปทำเนี่ยนอกจากจะใช้ชีวิตจะผ่านมันมาได้ตลอด 30 วันแล้วมันยังถูกถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ด้วย
ครับ ใช
ครับ
อ่าฮะ
คิวชูแล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กัน
่
ครับ
ถูกต้อง
เมื่อกี้จุดเริ่มต้นเราคุยกันแล้ว
ครับ
อืม
เริ่มปั่นป่วนแล้วไปร้องเพลงวันแรกไม่มีใครฟังเลย
ไม่มีใครฟังเลยครับ
อืม
ไม่มีเลยครับ
เออ
แล้วก็ไม่มีอะไรกินเลยครับเพราะไม่มีใครฟังแล้วมันส่งผลให้เราไม่มีอะไรกิน
ชับมือสั่น เพลียไปด้วย
หาเงินไม่ได้
<laughs>
หาเงิน
หน้าเริ่ม
ไปถึง
ไม่ได้
มืดใช่
เหรอ
เออ
ใช่ใช่มือสั่น
มือสั่น
แล้วทำไงอ่ะ
พี่เอครับพอด้วยอายุเยอะแล้วด้วย
มือสั่นอายุเยอะแล้ว <laughs> ขอบใจนะไม่ต้องย้ำ
ไงต่อไงต่อ
ครับผมอันนี้ผมต้องกลัวกล้องเลยพี่หนึ่งถือแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอันนี้เราก็เลยต้องพยายามทำไงก็ได้ที่นอนก็ไม่มี
<laughs> ครับ
เออ
ก็ต้องพยายามนี่แหละครับเรียลิตี้จะเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ใช่
อืม
อ่าฮะ
นี่พี่เอ๊ะนี่เขาเป็น
การเอาตัวรอด
กูรูอยู่
กูรูกูรู
ที่คิวชูเออ
เราก็จะแนะนำว่าน้อง
ยังแค่นี้
เริ่มบริหารเงินแล้วสมมติว่า
เออเดี๋ยวก่อนนะ300
อ่าฮะ
บาทบริหารยังไงอ่ะ
เขาบริหารได้
บริหารได้
เหรอ
กินน้ำก๊อก
บริหารได้ ใช่
ฮะ
อุ้ย
กินน้ำก๊อกครับ
ครับ ไ
เออ
น้ำก๊อกตามสวนสาธารณะ
ปกินขนม
ค่ะ
อ่า
เฮ้ยมีช็อตหนึ่
อ่าฮะ
อ่า
งครับไปพี่ก็บอกน้องน้ำก๊อกสวนสาธารณะตอนนี้กินได้กินได้
เออ
อ่า
แน่ๆก็โกยกันใหญ่นะโกยใหญ่แล้วก็เดินสะพานเล่นดนตรีแป๊บหนึ่ง
ไป
อ่าฮะ
อ่า
กลับมาปุ๊บ ชี้ ทุกคนสตันทั้งคู่เพราะว่ามี
อ่า
คุณลุงคนหนึ่ง
คุณลุงคนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
ครับ
ใส่ก๊อกนะฮะไอ้ที่เราดูดเมื่อกี้ เราก็เลยคิดว่าคุณลุงนี่อยู่ประจำไหมหมายความว่ามาต้นช่วงต้นก่อนเรากินหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งมา
หรือ แกมาทุกวัน
ครับหรือว่าคนแบบคุณลุงมี
เป็นร้อย
ไป
ครับเราเจออะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นการใช้ชีวิตของเราจริงๆเพราะว่าการที่พักของเราเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ที่พักของเราก็บางที่เราก็ไม่รู้ว่านอนที่ไหน
อืม
ใช่แบบไปนอนวัดอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเราจะนึกภาพแบบวัดตรงไหนของวัด
ใช่ครับมีทั้งศาลา
ค่ะ
มีทั้งห้องที่แบบดูดี
เออ
มีทั้งปูนห้องเก็บของอะไรเงี้ยมีทุกอย่างเลยครับ
ใช่ในฟาร์มนอน
นี่คือเรียลิตี้จริง ๆ เลยสิเนี่ย
จริงๆครับ
เพราะหนังบางเรื่องเนี่ยหน้ากล้องก็จะเป็นเรียลิตี้แต่บางทีเราก็อาจจะมีมุมแบบว่าแอบไปแบบพักผ่อน
ใช่
มีอาหารการกินกินอยู่ดีแต่นี่คือบอกว่าอาหารก็ไม่ได้กินด้วย
ไม่
ต้องบอกว่ากราฟของเรื่องเนี้ย
ค่ะ
อ่าฮะ
มันพุ่งขึ้นลงอย่างนี้แหละครับ
หรอ
มันจะไม่ใช่ตามสูตรภาพยนตร์ทั่วไปที่แบบมาถึงแล้วไล่มาพีค
ใช่
ค่อยๆแบบว่า ถ้าพูดเป็นหนึ่งก็ค่อยๆไล่ไป10ไม่ใช่
ใช่
ใช่
อ๋อเหรอ
คือแบบสมมุติว่าเฮ้ยวันนี้ขายดี
โอ้ยใช้กันนะ
วันรุ่งขึ้น
ล้ำซ้ำเลย
เยินแล้วอยู่ก็โอ้โหได้กินเนื้อยับเยินแบบแม่อะไรเงี้ยคือมันจะแบบขึ้นไปแต่ว่าให้ไปติดตามในภาพยนตร์ว่าทำไมถึงมันเหวี่ยง
มันมีเหตุและผลมีเหตุ
แต่ว่ามันเหวี่ยงเพราะสองคนเนี่ยแหละ
เราเองเลยนะฮะ
นึกออกป่ะบางคนรวยก็ต้องเก็บออมแต่นี่รวยปุ๊บยังไงคะ
ใช่
โอ้พี่แนนถ้าพี่แนนไปถึงจุดนั้นน่ะผักปั่นพี่แนนก็ไม่เอาเหอะจริง
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วมั้งมือสั่นมาร้องเพลงอ่ะแล้วต้องใช้พลังคิดดูบางครั้งเราต้องทำงานไปด้วยแล้วหน้ามืดไปด้วย
ครับ
แล้วถ้าเราไม่กินอะไรเลยอ่ะมีอยู่ครั้งนึงบอกไม่ไหวแล้วเราต้องหาอะไรเข้าปาก
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรเข้าไปในท้องเราไม่สามารถจะร้องเพลงได้
พี่แบบอดกันนานที่สุดคือกี่มื้ออะ
อดนานสุดแล้วเราไม่ปล่อยตัวเองอด
โหดไป
เพราะจริงต้องหาหนอนหาอะไรกินมันได้หรอ
แค่ตามรู
มันจะโหดไปไหมพี่
เฮ้ยมันอย่างนั้นครับ
หรอหิว
พี่นิก
คือ
ต้องลอง
เรามีแค่นี้เราก็กินแค่นี้มีแค่นี้ก็กินแค่นี้แต่แบ่งกันแค่นี้
แบ่งกัน
หรอ
นิดนึงก็ยังดีขอให้มีอะไรเข้าปากนิดนึงก็ยังดี
เออ
โอ้
นั่นคือเรื่องของการกินอยู่
ค่ะ
นะครับเรื่องของการอยู่กับเขาเราอยู่ยังไงทำยังไงให้ซีดีเราขายได้
คือเราต้องมีโจทย์ว่าไปใช้ชีวิตอยู่กับคนนู้นคนนี้ด้วย
ใช่รู้ว่าเนี่ยไปฟาร์มองุ่น
ค่ะ
ครับ
คือตอนแรกผมก็คาดหวังนะคือผมไปนี่ผมปล่อยเลยนะ
เออ
เพราะว่าเรามากับ
ค่ะ
กูรู
ทูต
ทูตด้วย
ท่านทูต
นะครับแต่ช็อตแรกนี่ผมก็จะตกใจนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ผมชี้พี่เอ๊ะอันนั้นอะไรอะครับด้านขวาคล้ายๆเหมือนเป็นถนนอะไรสักอย่างอ๋อนี่ทางรถไฟเนาะเพราะเราเดินทางระหว่างเมืองที่ญี่ปุ่นข้ามเขาแล้วเน้นรถไฟรถ10 ล้อวิ่งมาเลยป๊า เดี๋ยวกูรูเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยว
ภาพจากซ้อนข้างหน้าล้อข้างหลังรถไฟมันซ้อนกันอยู่
รถไฟล้อเขาเชื่อมเลย10 ล้อวิ่งกันลืมเลย
ครับ
มันเป็นภาพลวงตา
ภาพลวงตานะครับใช่ฮะก็มีอะไรเหมือนเยอะเกิดขึ้นนี่มีเหมือนกันนี่เขาเล่นเวทกล้ามดีกล้ามสวยเลยมีแรง
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวช่วยพี่ขับรถนะน้องโอเคเดี๋ยวเราก็ไปกินเครื่องดื่มชูกำลังมา
ค่ะ
นี่ให้มันกินก่อนกิน พี่กินต่อน้องมันดีมากเลยอะไรนะพี่
ไม่ถูกคนเครื่องดื่มชูกำลังครับ
อะไรนะพี่
ผมโดนแล้ว
กินก่อนเรานะแล้วให้เรากินกินเสร็จเฮ้ยมันดีดดีดเลย นี่อะไรนะ
ผิวเชียผิวเชีย
คือว่าไอเนี้ยมันจะคือชีวิตของเราจริงๆอ่ะเราไม่เหมือนทำงานมันเป็นการใช้ชีวิตของเราใน 30 วันที่นี่ในการร้องเพลงสร้างความสุขให้คนญี่ปุ่นเจอคนญี่ปุ่นแล้วทำยังไงให้เขารักประเทศไทยรักคนไทย
ใช่แล้วคือการหา character แบบนี้ในวงการการทำภาพยนตร์หรือการเขียนบทอ่ะยาก
ยาก
ให้เจอตัวประหลาดเหล่านี้ครับหมายถึงเราสองคน
เราสองคน
แล้วก็ character หรือแม้กระทั่งการวางชั้นเชิงของบทภาพยนตร์ว่าตัวละครตัวนี้มาเจอวันนี้ แล้วดันต้องกลับมาวันนี้อีก
มาเจออีก
ในที่ที่เราไม่คิดว่าจะเจอหรืออะไรเงี้ยครับมันแบบ
มันมีบทนะ
มันไม่มีบทครับมันไม่มีบท
พูดใน
ก็เราได้แรงบันดาลใจจากคุณพจน์อานนท์ด้วย
เลย
อ๋อ พี่พจน์คนหนังสด
ล้อเล่นเขาก็เป็นสไตล์
เขามีแบบเป็น reality happy movie
ใช่ครับผม
ของหนัง
เพราะว่า happy อย่างที่เห็นครับคือเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็อย่างนี้ทุกวันทำไงก็ได้ให้คนญี่ปุ่นสนุกกับพวกเราไปด้วยนะครับรักพวกเราไปด้วย
แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ยอมเด็ดขาดคือ production ต่อให้เราไปกันแค่6คนรวมเรา2คนเป็น8คนนะครับ เราก็จะไม่ยอมให้เสียงเราเยินเราจะไม่ยอมให้ภาพเราดูไม่รู้เรื่องโฟกัสไม่ได้เพราะฉะนั้น
แต่หน้าเราเย็นได้
หน้าเย็นได้
หน้าเย็นมากเพราะเราไม่มีหน้าผมเลย
ก็ต้องให้เครดิตทีมงานด้วยมากๆเหมือนกันครับคนถือไมค์บูมจริงเป็นหัวหน้านะเป็นหัวหน้า ปกติเราก็นั่งกับไอ้นี่อย่างเดียวสไลด์เสียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไปกับเราเนี่ย
ถือไมค์บูมไปด้วย
ใช่ครับผมนึกว่ามีสายอิ๋วไปกับเราตลอดเวลา
สายอิ๋ว
ถือมา ใช่คือเราว่าคนมันต้องรู้ป่าวว่ามันต้องถ่ายหนังป่าววะใช่หลังๆก็จะไปซ่อน
ตามที่ต่าง
บางที่นะครับ มันเป็นที่โล่งๆ
ครับ
เข้ามาไม่ได้ประชิดไม่ได้เพราะต้องแอบ
เดี๋ยวติดเข้าไปในเฟรม
เอาไมค์บูมคนๆนะครับไปวางในกล่องกีตาร์เรา คนญี่ปุ่นก็ไปดู
นี่อะไรระเบิด
ปอมเอาหมามาด้วยเลย
เป็น
คนอุ้ยอยู่เนี่ยครับ
ใช่แล้วก็ตากล้องเราเหมือนกันนะคือเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะกดชัตเตอร์หยุดเมื่อไหร่อ่ะเพราะว่าทุกอย่างมันสดมากเพราะฉะนั้นเขาจะต้องถือไว้อย่างนี้ตลอดเวลา ไม่มี cut อ่ะไม่มี cut ถือแล้วเขาดูทีว่าถ้าเขา cut เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะพลาดบางสิ่งบางอย่าง ใช่บางครั้งแบบเราไปถึงที่หมายแล้วเนี่ยเขาพาเราไปไหนตอนไหนแล้วกล้องยังไม่ได้หยิบเลย ไปถึงไหนแล้วล่ะไม่ใช่เราต้องมี GoPro คนละตัวถือไว้
อ๋อคือ
ติดตัวไว้เลย
ทั้งสองคนก็จะมีเพื่อไว้เก็บภาพสดๆที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่หลายคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดว่าต้องแอบเอิบอันนั้นนี้กล้องเรื่องอันนั้นเฉพาะเวลาจะไปเก็บ action ของคนที่เราไปเจอแต่ว่าทุกอย่างที่ถ่ายนี่ถูกการขอมาถูกกฎหมายหมดใช่ไหมคะ
การท่องเที่ยวเกาะคิวชู
ใช่ครับ
เขาจะจัดการให้เราว่าเราไปทำที่ไหนถูกต้องคนญี่ปุ่นเนี่ยครับเขา concern เรื่องก็รบกวนคนอื่นมากเพราะฉะนั้นจะไปทำอะไรก็ตามก็ต้องแจ้งเขาก่อน
อ๋อขอเรียบร้อยไปกับทูตกลัวอะไร
ใช่นี่ทูตกลัวโดนยึดบัตรกลัวโดนยึดบัตร ไม่ใช่อย่างนี้
แต่ทูตบอกผิดทุกอย่าง
ไปอย่างถูกต้องนั่นคืออะไรทางรถไฟ
ชอบแต่ว่าจะบอกว่าเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้อย่างหนึ่งคือเมื่อกี้เราแอบไปดูภาพบางส่วนใน MV เพลงนี้วันนี้ปล่อยครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
ชื่อเพลงใจใจ ที่เราฟังกันอยู่นี้
ใช่
เดี๋ยวเราจะบอกจุดเริ่มต้นของเพลงเขาด้วยว่าเขาไปเจอเพลงนี้เพลงนี้แต่งที่ญี่ปุ่น
เพลงแต่งที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่เริ่มต้นที่ญี่ปุ่นครับ
อ่ะบอกเลยดีกว่าไปเจอ
ค่ะ
ไปเจอเปียโนตัวสีน้ำเงิน
อะไร
ตั้งอยู่
ที่ไหนอ่ะ
ซึ่งเดินทางมาทั่วเกาะคิวชูเนี่ยไม่
รูปขอดูรูป
ค่ะ
เจอเลย
นี่
ไม่เจอเลยนะครับ
เปียโน
ยังไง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 
แล้วเราก็เลยไปเจอเราก็
ค่ะ
ตื่นเต้นมาก
เออ
ว่าเราแบกแต่กีตาร์เราก็กระหายเปียโนมากก็พุ่งใช่ครับก็พุ่ง
แต่หายไปโน
ครับ
เข้าไปเลยแล้วก็ไปเล่น
ค่ะ เออ
แล้วก็เนี่ยครับสองคนก็เล่นเล่นเล่นไปในช่วงเวลาน้อยนิดจนได้เมโลดี้ขึ้น
ค่ะ
อืมอ๋อ
มา ซึ่งถ้าใครดูมิวสิกวิดีโอจะเห็นว่าอ๋อเปียโนตัวนี้ตั้งอยู่นะตรงนี้รูปลักษณ์เป็นยังไงแล้วก็
ใช่ แล้วเขาเขียนว่า let's play ด้วยนะ
อืม
การเล่นเป็นยังไง
คือใครมาเล่นก็ได้อะครับ
อ๋อโอ้ยเจ๋ง
อ
ก่อนหน้าเรา
ืม
อ่ะ
อ่ะเป็นเด็กกับคุณลุง
มาเล่น
ค่ะ
คุณลุงคนหนึ่งคล้ายๆโมซาร์ท
ติดมากเลย
เออเออเออ
โมซาร์ท ตองเด้งตองเด้งตองเด้งอย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยครับโมซาร์ทที่ศาสตร์อย่างเดียวเลยครับคือผมเป็นแบบ
ศาสตร์เรายืนงงอยู่พักหนึ่ง
ครับหนักเป็นชั้นเชิงหนักกว่า
กำลังซึมซับ เพลง
แจ๊สแบบ
<laughs> progressive
ขั้นลึก progressive ครับ
ครับขึ้นเป็นระดับสูงละเราก็ยืนมองกันงงๆอยู่ว่าเราจะยังไง
ใช่ แล้วจังหวะที่เราไปได้ไปเล่นน่ะคือคุณลุงเล่นอยู่นาน
ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วเจอพลังจิตของพวกเราครับ
ค่ะ
ครับ
เราไปยืน
กดดัน
กดดันลง
กดดันอยู่
เออเออ
เมื่อไหร่จะสาจบสักที
แล้วศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์หันมามองแล้ว
เออ
เออ
ไป
สุดท้ายศาสตร์ปั้งปิดปั้ง
ไป
ครับผม
ใช่
แล้วเราไปเล่นยังไงพิวๆเบ
แบบ พิวๆครับพิวๆครับ
อยากได้เพลงอย่าง
า
วันนี้ผมก็อิน
นี้นะครับ
ๆเออ
ใช่แล้วเราก็เอากลับมา develop มันให้มันสมบูรณ์แบบนะครับนี่คือเรื่องของ
ค่ะ
อืม
เมโลดี้และดนตรีแต่เรื่องของเนื้อหามัน
ค่ะ เออ
อันนี้เจ๋งมากทุกครั้งที่
ครับ
ค่ะ
เราไปเล่นดนตรีที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ไม่มีคนจะมีคนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาเขาฟังเพลงเราเขารู้สึกเลยว่าเราใช้ใจเล่นดนตรี
นี
โอ้โหช่อบ
พูดจาดีอีกแล้ว
ครับ
โอ
ปรบมือ้
แล้วก็ มือได้ปรบมือไหมพวกเราจะมือไหม
ย สุดยอด
ขอเสียงช้าง
สุดยอด
เขาภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า
ช้างด้วย
แฟน
บอกว่าโกโกโรการาโกโกโรแปลว่าหัวใจครับ
อ๋อโกโกโร
โกโกโรการาคือมาจากหัวใจ
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นด้วยหัวใจเขาด้วย
น
นี่
ี่
นี่แหละคือที่มา
ต้องเชื่อเขาเขาเป็นกูรู
ค่ะ
กูรู
พี่เชื่อได้นะ
รถสิบล้อได้บางอย่าง
แล้ว Google ดิ แล้ว Google ดิแล้วก็ไม่รู้
พี่เอ๊ก็ทำ
โกโกโร
โปโล
private tour ด้วย
ทำทัวร์
ใครสนใจนะครับ
ไปได้ครับก็
ผม confirm
จะพาไปผิดเกาะไหมเนี่ย
เลยเกิด
ถูกตัวนี้ตัวดี
แล้วก็เลยเกิดเรื่องนี้นะครับที่บอกให้ฟังว่าเนี่ยคือเราเอาใจมาสัมผัสใจเหมือนเราเลยสอง
ค่ะ
ครับ
นี่
คนเล่นดนตรีกันทุกๆวันนะครับขอเพียงแค่ใครคนหนึ่งฟังเราก็ happy แล้ว
น
เฮ้ยผมชี่อบประโยคนี้
แต่วันนี้มีคนมากมายที่ฟังเพลงนี้แล้วก็ชอบด้วยนะ
อืม ฮะ
นะฮะ
คะอ่ะเพราะฉะนั้นไหนๆเพลงเขาก็มีที่มาดีๆเพลงความหมายดีเพราะแบบนี้
อ่ะฮะ
มวนท้อง
เลยเป็นที่มาของหัวข้อของเรา
ใช
อ๋อครับผม
หัวเราะหัวเราะก็คือวันนี้เราถามไว้ว่า
่ เรื่องใจใจที่คุณเคยทำให้คนรักนะฮะคือเรื่องอะไรฮะส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage COOLfahrenheit แต่ว่าก่อนส่งงาน
เรื่องอะไรนะ
ค่ะ
ใจ
เรื่องใจใจที่เคยทำให้คนรักคือเรื่องอะไร
คนรัก
ยกตัวอย่างเช่นคุณออยบอกว่ารอการกลับมาหาของคนที่เรารักรอมา15 ปีจนได้กลับมารักกัน
นี
โอ้
ใจ
่
ใจสุดๆ
เนี่ย ใช่ถ้าเป็นพี่นี่ไปมีคนอื่นแล้วก็ลูกสอง
เป็นเพลง
15 ปี
ใจเหมือนกันนะฮะ
ไปกินผักแล้วล่ะ
โบท็อกไม่ทัน
ผักปั่น
ผักปั่น
นี่มีไหมสองคนนี้เรื่องใจใจที่ทำเพื่อคนรักพี่เอ๊ะก่อนดีกว่า
ผมว่าอันนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ
เรื่องใจของพวกเราไว้ทำให้คนไทยรักแล้วเนี่ยคือแบบว่าเราเป็นตัวแทนของใครทุกคนนะ
ครับ อืม
ทำให้คนญี่ปุ่นรักคนไทย
นี
นี
นี่แหละ
่
่
เราใช้ใจเราไปทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นให้ได้
ทุ่มทั้งตัวทั้งใจกินน้ำก๊อกมาแล้ว
มากๆ 30 วันเอางี้ดีกว่าว่าคุณแดนคิวเขาขนาดไหนคุณ
นี่
ค่ะ
อ๋อ
บอยแบนด์ตำนาน
จริง
ครับ
คิวแน่นอยู่เบื้องหลังเป็นผู้บริหารใหญ่โตเขาต้องหยุดทุกอย่าง30
เออ
วันเพื่อที่จะไปอยู่ที่นี่
ฮะ สุดยอด
ตัดทุกอย่าง
แดนอายไหมแดนอายไหม
อวยไหมผมอวยคุณขนาดนี้
เริ่มแล้ว
อวยลอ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 ยล
อยากจะลงไปใต้โต๊ะเลย
อยลอยเลย
ไม่ลอยลงข้างล่าง
แล้วเรื่องใจใจของแดนเรื่องใจใจของแดนล่ะคะ
ใจ
เรื่องใจเหรอครับผม
ค่ะ ทำเพื่อคนที่เรา
ไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนเลยทีเดียว
สิครับ
ครับ
ไปก่อนแล้ว
มีเยอะแต่เดี๋ยวจะบอกทีหลัง
คนที่รักอะเขา
ถ้าเล่าเรื่องอดีตมันอันตราย
มันเสี่ยง
เรื่องปัจจุบัน นิดนึง
ครับผม
พี่ให้โอกาสแดนหนึ่งเพลง เดี๋ยวกลับมาถามแดนและให้สองหนุ่มเลือกเรื่องใจใจที่โดนใจทั้งคู่ด้วย
ได้
จัดมาเพิ่มเติมนะครับที่ Facebook Fanpage COOLfahrenheit นะฮะพิมพ์คำว่าคูตัวใหญ่ตามด้วย FAHRENHEIT และตอบคอมเมนต์มาเลยนะ
กลับมาคุยกันต่อค่ะวันนี้สองหนุ่มแต่ก่อนนี้เขาต้องใช้ชื่อว่า SanQ Band ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นแต่ตอนนี้กลับมาเมืองไทยแล้วก็เรียกว่าเป็น2นักแสดงนำที่ทำเรื่องชีวิตจริงของเขามา on air เป็นหนังนะคะกับคิวชูแล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กัน
ครับ
แล้วก็มีเพลงประกอบภาพยนตร์เป็นแบบ Official เขาเรียกอะไรนะ Original Soundtrack ชื่อเพลงว่าใจใจด้วยแดนต้องตอบแล้วค่ะว่าเรื่องใจใจที่แดนเคยทำเพื่อคนอื่นเพื่อใครก็ได้คือเรื่องอะไร
กับโปรเจกต์นี้เลยครับ
ไม่ตอบเหมือนพี่เอ๊ะเลย
แต่ว่ามันเป็นอีกหัวข้อหนึ่ง
ยังไงครับพี่
มันเป็น <laughs> เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเริ่มต้นเนี่ยใจใจเลย
จริง
ไม่เอาตังค์
ไม่มีค่าตัว
ไม่มีครับ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมันไม่ real มันไม่ real จริงๆเพราะสมมติว่าเราได้ตังค์มาก้อนหนึ่งนะค่าตัวพี่เอก็เป็น10 ล้านละเรารู้สึกว่ามันได้เยอะไป
มากกว่านั้นมากกว่านั้น
อ่ะคือไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าว้ายก็ได้ตังค์มาแล้วตั้งเยอะแยะแล้วคุณไปแบบเดือนเดียวโหไม่เป็นไรหรอกอดได้อะไรเงี้ยไม่เอาเลยครับแล้วก็อยากรู้สึกถึงความหิวโหยจริงๆหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งแล้วก็เมื่อเราเสร็จจากโปรเจกต์นี้แล้วเงินรายได้ที่เราแบบรับประทานนู่นทานนี่ซื้อของไปแล้วแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งที่เหลืออยู่นะครับเราก็มาเป็นทำเป็นโครงการครับ Music for School
ใช่
ญี่ปุ่นเหรอ
ที่เมืองไทยเลยครับ SanQ Band Music for School
เฮ้ยแสดงว่าพวกพี่หาเงินได้ล่ำซำกลับมาเหลือด้วยเหรอ
มีเงินเหลือกลับมา
แต่เรามองว่าเงินที่เราขายซีดีได้ครับเราก็จะเอาไปซื้อเครื่องดนตรีกับเด็กนักเรียนที่ต้องการเครื่องดนตรี
ใช่ครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ปรบมือ
ปรบมือใจนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าเราเอาใจมาก่อนแล้วครับเพราะฉะนั้นผมว่าใครไม่ได้มาเห็นงานนี้ของเราครับผมว่าเขาก็เหมือนคนญี่ปุ่นที่พูดแหละเขาสัมผัสได้รู้สึกทางใจเหมือนกัน
เจ๋งอ่ะคือจริงๆแรกวันแรกจะบอกว่าวันแรกที่เรารู้ว่าสองคนจะมาคุยตอนแรกเราคิดว่าเขาจะมาโปรโมทหนัง
ใช่
แต่เนี่ยพอเรานั่งคุยไปทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่หนังอ่ะ
จริง
นี่เป็นชีวิต
มันคือชีวิตของเราจริง
จริง
ๆคุณผู้ฟังแล้วคือที่เขาเล่าเป็นเรื่องจริงนะคือเขาใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆไม่ได้ใช้เงินเลยกินน้ำก๊อกนอนวัดนอนเต็นท์นอนในฟาร์มเพราะเขาอยากให้ได้เรื่องจริงๆออกมาเพราะหนังใครๆก็ทำได้เขียนพล็อตสร้างเรื่องแสดงไปตัดต่อแต่นี่ไม่ใช่อ่ะอยากให้ไปดูแล้วที่สำคัญภาพสวยมาก
ใช่ฮะแล้วผมชอบมากเลยคือ ภาพหน้าพี่แดนอย่างงี้พี่เออย่างงี้คือหน้าแบบโทรมจริงเซอร์จริงแห้ง
ใช่ ใช่ว่าหน้าสดเถอะ
กังกังมาเลยกัง
ขอคำจำกัดความคำเดียวพอ
ดูเหนื่อย
ขยาย
ขยายไปหลายๆพอแล้วพอแล้วแค่
กังอะไรมันไปเยอะฮะ
เยอะ
โทรมคำนี้
ที่สำคัญนะไว้ง่ายคือเราเอาง่ายๆพี่แดนอยู่ที่นี่ทุกคนอยากเจอแกอยากจะฟังเพลงแกกรี๊ดกราดแกเหลือเชื่อว่าต้องมา set zero กันเมื่อจะเริ่มต้นใหม่จากศูนย์
นี่
นี่คือใจนะ
เหลือเชื่อกว่านั้นคือพี่เอ๊ะไม่รู้จักแดน
รู้จักโย
รู้จักไหม
เขา D2B รู้จักเขา
รู้จักตอนกลับมาแล้วมีคนไปรับที่ airport เขาไปเรียน
เขาบอกว่า
กันยังไงเนี่ย
เขาบอกเขามากระซิบผมเขาช็อกตอนแป๊บหนึ่งแล้วเขาบอกว่า
ครับ
น้องดังนี่หว่า
เฮ้ยพี่อินดี้พี่อินดี้
เขาดังมาก
ขอโทษจริงๆครับผมไม่ทราบได้จริง
ดังมากจริงๆค่ะ ขำอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เขาฝากหนังแต่เราให้เขาเลือกสองข้อความโดนใจก่อนเรื่องใจใจที่ทำเพื่อใคร
เอาผมก่อนแล้วกันนะครับ
หัวข้อในวันนี้นะครับสองท่าน
อันนี้นะครับใจใจที่สุดในชีวิตเพิ่งผ่านมาคือบริจาคดวงตาแล้วก็อวัยวะทุกส่วนในร่างกายที่นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้เป็นคนไร้สาระแต่ก็ขอมีสาระคนไร้สาระก็มีสาระบ้าง
คุณลูกกอล์ฟค่ะน้องแดน
ยินดีด้วยนะครับ
เลือกใคร
อันนี้นะครับก็เป็นคนที่ใจสำหรับเมื่อไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ใจสำหรับตอนมีชีวิตอยู่ครับคือเลิกดื่มเลิกสูบบุหรี่เลิกเที่ยวกลางคืน
ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะว่านี่คือทุกคนด้วยนะให้ทุกคนด้วยเห็นไหม
จริ ง สุดยอดอะคนนี้ใจมาก
จริงครับ
จริง ๆ หลายคนก็ส่งมาก็ข้อความใจใจนะแต่ว่าเรามีให้ได้ 2 ตัวเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะแฟนฉัน Red T-shirt นะคะ ก็ใส่ชื่อเบอร์โทรเอาไว้ใน inbox fanpage COOLfahrenheit นะคะ
ถูกต้องนะฮะหนังเรื่องนี้ครับนะฮะเข้าเมื่อไหร่ครับ
เข้า 24 ธันวาคมนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็เรียกง่ายๆก็คือคริสต์มาสนี่แหละครับสร้างความสุขกันในช่วงส่งท้ายปลายปีเลยทีเดียว
ใช่ครับผมนะครับก็
ให้ฝากหน่อยเราจะได้เห็นอะไรในหนังเรื่องนี้และอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่รออยู่บ้าง
ฮา
สนุก
น้ำตาเล็ด
นี่อย่างเงี้ย
น้ำตาเล็ดนี่มีทั้งน้ำตาขำแล้วก็น้ำตาแห่ง
หลายคนถาม
ซาบซึ้ง
ตอนแรกๆคุณสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องนี้ใครเป็นพระเอกกันพระเอกเนี่ยมีไหมยังไงอะไรยังไง
พระเอกน่ะพี่สองคนแหละ แต่นางเอก
ก็ฉันสองคน
ก็เหมือนกัน
ฉันสองคน
ผัดกันผัดกัน
ผัดกันเป็นนางเอกเหรอ
เพราะช่วงเขา
จะไม่ไปดูก็ตอนนี้แหละ
ทางใหม่แต่ทางเลือก
ทางใหม่นะทางเลือกหนังวายหนังวายเขามีคู่จิ้นแบบสมัยเด็กๆใช่ไหมตอนนี้เราเป็นเรามีฉายาแล้วเป็นคู่จิ้นวัยทอง
อย่ามา
อย่ามา
เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงนะคะช่วงนี้เห็นเขาไปไหนด้วยกันตลอด
ใช่
ออกงานคู่ตลอด
เขาผัดกันเป็นนางเอกด้วย
ผัดกันครับ
หนังจะน่าดูไหมเนี่ย
เพราะว่ามันจะมีช่วงเข้าไปอยู่ในหุบเขา
ใช่
เยอะเหมือนกัน
และที่สำคัญไปอาบออนเซ็นด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ลงบ่อ
มีฉากออนเซ็นด้วยกัน
อินออนเซ็นด้วยกัน
หน้าพี่เอดูฟิน
เอาของไปแช่มาแล้ว
โอ้
ไม่เอาตัวไปแช่มา
อ๋อ
และโอ้โหพี่เอสบอกได้เลยว่าละพื้น
เฮ้ย
ไม่ใช่ไอ้ขาที่ชอบเดินลากขา
สรุปพี่ฝากเชิญชวน
ครับผมก็จะบอกว่าเอางี้ดีกว่าครับ งานนี้ทั้งหมดมันคือชีวิตของเราสองคนจริงๆนะครับเราทำด้วยมือของเราจริง ๆ ทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างที่เห็นนี่นะครับเราอยู่กับมันมาโดยตลอดอยากจะให้คุณมานะครับ
เราว่าไม่ไร้สาระแน่ๆครับ อย่างถ้าได้ดูนะครับ ไอการที่บอกว่าคนเราอ่ะพยายามคิดบวกไว้อ่ะมันเป็นยังไงมันเรื่องนี้แล้วมันจะสามารถเอามาปรับกับเราได้อย่างไร
บางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจก็เราสองคนก็ใจจริงๆให้เห็นว่าคุณมีฝันนะครับคุณอย่าท้อครับวันหนึ่งจะเป็นของคุณได้
เฮ้ยผมชอบ
ผม
ทำเป็นแบบคุยไปสนุกสนุกเขามีสาระ
มีครับถึงแม้จะ 3% ก็ตาม
ทุกเรื่องที่เราจะได้เห็นในหนังเรื่องนี้มันสะท้อนการใช้ชีวิต
ครับ
มุมมองการแก้ปัญหาและการจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งมันก็สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตเรา แต่ที่สำคัญเลยคือแกนหลักของเรื่องคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
เราจะได้เห็นวิวสวยๆ เห็นวัฒนธรรมที่ดีงามของเกาะคิวชูไปครบทุกจังหวัดเลย
ใช่ครับเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ได้เข้าไปถ่ายทำ7จังหวัดที่เกาะคิวชู
30 วันด้วย
แล้วญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ทุกผลสำรวจคนไทยอยากไปเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะได้ไปเที่ยวที่นี่พร้อมๆกับดูเรื่องราวของเขาในหนังเรื่องนี้
ใช่ครับ
24 ธันวาคมแต่ว่าฉายเฉพาะ
SF เท่านั้นแล้วอันนี้ก็เป็นการได้โรงนี่ก็เรียลิตี้เหมือนกัน
เรียลิตี้มาก
คือตอนแรกเริ่มจากโรงเดียว
โรงเดียวก่อน
มาเริ่ม5โรงเพราะว่าตัวอย่างปล่อยเริ่มได้15โรง มิวสิกวิดีโอมาอันนี้ก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่ามันจะขึ้นหรือลงลดลง
ชีวิตเขาลุ้นตลอด
มันเรียลิตี้
แต่ว่าดีใจที่พอหลายๆคนเริ่มเห็นชิ้นงานที่เราปล่อยไปทีละนิดทีละนิดทางโรงภาพยนตร์เขาก็ใจกับเราเหมือนกันนะครับแบบเขาก็พยายามช่วยเต็มที่
ค่ะเพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนคู่จิ้นคู่ใหม่แดนเอ๊ะนะคะ ไปดูกัน
โกลเด้นจิ้น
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 คิวชูแล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กัน 24 ธันวาคมนี้รู้แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
อีกสักครั้งนึงครับขอมาที่นี่นะครับขอเพลงมาเยอะๆนะครับ
ถึงหล่ออ่ะ
ถึงหล่ออ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
อ้อนช่างอ้อนมากๆวันนี้ขอบคุณอะไรนะคุณแดนอะไรนะคือฉายาเขาว่าฉายาเขา
ไทยซัง
ไม่ใช่ที่พี่พูดเมื่อกี้บอยแบนด์อะไรของพี่
บอยแบนด์ระดับตำนานของประเทศไทย
กับเอ๊ะ
ศิลปินอินดี้ที่มีประสบการณ์มากว่า 20 ปี
สุดยอด
มันช่าง
เหมือนซ้อมมาจากบ้านเลยเนาะ
ซึ่งมันก็สมควร
ซ้อมทุกวันหน้ากระจก
ยังไงขอให้แฟนไปชมกันเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็มีงานดีๆเมื่อไหร่แวะมาคุยกับพวกเราอีกนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณทั้งคู่ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ありがとうございます
มาแลกใจ มีบ้างไหม บนถนนที่แสนไกลจะขอเพียงแค่ใครสักคน